สวัสดีครับผมช่อง KPY อีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาให้เพื่อนๆดูวิธีการ ถอดประกอบแล้วก็ วิ่งให้ทุกคนดูนะทุกคนอ่ะซึ่งผมก็ต่อรางมาแล้วเนาะ อย่างแรกเลยคือเราต้องจัดก่อนจัดให้เป็นระเบียบก่อนแล้วคลิปนี้จะได้ไม่นานนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกเลย เฟือง สองอันนะทุกคนสองอันล้อเฟืองล้อนะทุกคน มันก็จะเป็นเฟืองต่อกันได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ล้ออีก3อันนะทุกคน อ่ะเมื่อกี้นี้ผมต่อเฟืองเสร็จแล้วนะที่ผมตัดต่อไปเมื่อกี้นะ แล้วก็ชิ้นนี้แล้วก็คือชิ้นที่ เราจะวางสอง หัวนี้ แล้วก็ครอบมันเลยนะทุกคน แล้วก็ไขไปเลย ไขมันไป ได้แล้วแล้วก็ ต่อสายไฟมอเตอร์เข้าไปเลยนะทุกคน ทุกคน เอาสายทุกคนถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียง โวยวายอะไรเนี่ยก็ขอโทษนะคะทุกคนเพราะว่าบ้านผมเปิดทีวีนะ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะทุกคนเราดูคลิปให้สนุกไป อ่ะ พอเราใส่ มอเตอร์ลงไปแล้วเราก็จะต่อสาย เข้าตัวนี้เลย อ่ะจึ๊บ พอเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาลองเครื่องกันทุกคน ได้ไหม เครื่องได้ไหม โอเค ได้แล้วนะทุกคน อะไรที่มอเตอร์เบาคือถ่านพานาโซนิกผมมันเบาๆหน่อยนะทุกคน มันง่ายพูดนะผมจะลองวิ่งดูว่ามันวิ่งได้ไหมไม่งั้นนะอันนี้มันก็พังอีกแล้วคลิปนี้ก็จะยาวพอยาวคนก็จะไม่ดูพอคนไม่ดูคลิปผมก็จะล้มพอคลิปผมล้มก็จะไม่มีคลิปลงพอไม่มีคลิปลงก็เพราะว่าผมไม่มีกำลังใจ ครับขั้นตอนประกอบชิ้นนี้นะทุกคน แล้วก็กรอบโครงให้มันน้องเขาปิดบังเครื่องข้างในนะทุกค เครื่องอันเล็กๆของน้องเขานะเอาปกติตัวนี้จะมีลำโพงนะทุกคนแต่ว่ามันนั่นแล้วนะมันเสียนะทุกคน อ่ะอันนี้คือผมอ่ะไม่ได้ใช้นะนาน นี่ก็คือกล่องเก็บของเล่นผมอันนี้ก็คือโซนของโทมัสอันนี้คือไม่เกี่ยว อ่ะอันนี้นะคะที่เป็นของที่ผมไปรื้อแล้วก็เจอเครื่องนี้มานะบุญก็ให้ดูแค่นี้นะคะซึ่งกล่องอ่ะ ผมจะเก็บกล่องกับรางมันไว้อยู่นะแต่ว่าผมจะยืมรางนี้เอาไว้ก่อน ทำไม น้องถึง ไม่ใส่ดีๆทำไมน้องถึงไม่เอาวางแล้วก็ใส่ดีๆใช่ไหมคะเพราะว่า ผมรีบครับเพราะว่าเดี๋ยว คลิปมัน ยาวนะบุญคลิปมันยาวนะก็ เราลองดูนะ ได้ไหม นี่อีกแล้วแบบนี้อีกแล้วนะมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วมันอย่างนี้ทุกทีเลยโอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ดู มันหาจริงผมใส่น็อตผิดข้าง มันก็เลยไม่ลงล็อก พอไม่ลงล็อกเครื่องก็ไม่เดินพอเครื่องไม่เดิน มันก็พัง ใช่ครับมันก็พัง แล้วผมก็ต้องมานั่งใส่ ปัญหาของผมนี่คือผมขี้ลืมมากๆใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ถึงฝั่งแล้วได้จบ เย่ได้แล้วได้บุญได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหนั่งเกาหัวตั้งนาน ให้ทุกคนหัวเราะได้นะทุกคนถ้าใส่เนี่ย เออจื๊บ ว้าวเดินแล้วเดินแล้วนะทุกคนหลังจากที่นั่งเกาหัวตั้งนานก็เดินแล้ว โอ้ ทุกคน แต่มันเดินช้าไปหน่อยไหมอะ แล้วตั้งแต่ผม8 ขวบตอนนี้ผม9 ขวบแล้วเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนฐานมันดีกว่านะทุกคน โอ้ใช้ไปได้แป๊บเดียวแบตหมดเลย ยังนี่ โอ้ my god ทำไมฉันไม่ใช้ฐานนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย โอ้ดีนะทุกคนที่ผมหาฐานพานาโซนิกมา ใส่ได้นะ สุดท้ายมันก็เดินให้ทุกคนดูได้นะทุกคนก็ เอาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ทุกคน เมื่อกี้นี้ฝนทำล้มแล้วดูสภาพมันดิ พอดี อันทุกคนพอดีชิ้นนี้มันหลุดแล้ว สภาพก็เลยเป็นอย่างนี้นะทุกคน